อ๋อ ดังนั้นเดี๋ยวก็จะไม่มีคนสืบสานลุงต่อแล้วเนาะ วันนี้มาซื้อกระถางครับ ซื้อกระถางเพื่อปลูกต้นไม้ นี่เป็นบ้านของลุงที่เขา ปั้นกระถางแล้วท่านก็เผาเองเลยครับ นี่ครับ วิธีการปั้นขึ้นรูปกระถาง กระถางก็มีหลายรูปทรงนะครับ
มีกระถางชวนชม
กระถางชวนชม
ถางตื้น
นี่กระถางทรงสูงนะครับลุงที่ปั้นจากมือเลยครับเนี่ย ก็ถ่ายเพื่อการเรียนรู้นี่ครับ คุณลุงไม่ได้ว่าอะไร <laughs> ขออนุญาตป้าแล้ว
ไม่เป็นไร นักเรียนเขาก็มาดูกัน
<laughs> แล้วอย่างประเภทดินนี่ลุงรับมาจากที่ไหนเลยครับ คุณลุง
บ้านไร่
บ้านไร่นะครับ
บ้านม่อนเขาแก้วอันเดียวกันน่ะ
แล้วดินนี่เป็นดินเขาเรียกดินอะไรล่ะครับ คุณลุง
เป็นดินได้ดินเหนียว
ดินเหนียว
ดินเหนียวดินชั้นสอง
ก็จะเป็นดินประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นเศษดิน นี่ก็เป็นลักษณะที่คุณลุงเขาปั้นเอาไว้ นี่ทำเอง คุณลุงเขาทำเอง
เนี่ยมันอยู่ในถุงอะดิน
ป้าเขาเอาให้แล้วอ่ะ
เฮ้ย คุณ นี่ผู้ช่วยผม
ดินซื้อเขามามันต้องอยู่ในถุงอะ
นี่ อย่าไปชนนะนี่ลุงเขายังไม่แห้งนะ
อ๋อยามเป็น
ลุงก็ต้องตากช่วงนี้อากาศชื้น
อยากดูเตาเผาอ่ะเป็นยังไงเหรอ
ก็เตาเผาเธอเดินผ่านมานี่ไงเตาเผา
ไหนอ๋อ
โอ้เม็ดไหล นี่คือลวดลาย นี่ครับ นี่การขึ้นลายขอบด้านข้างนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เห็น
มีตัวกิ้งตรงนี้กิ้งลายตรงนี้
เรียบร้อย นี่เห็นไหม นี่ลุงกิ้งลายด้านข้างนะครับ โอเค โอ้ ลวดลายออกแล้วนี่ครับ เพื่อนๆเห็น นี่คือการตัดด้านล่างครับ ตัด โอเค ขอบคุณครับคุณลุง พอดีวันนี้ก็พาแฟน มาซื้อกระถางเพื่อจะไปปลูกต้นไม้ นี่ครับเตาเผาของคุณลุง
อ๋อลุงไม่มีพิมพ์เลยเนาะขึ้นรูปเองเลยเนาะ
นี่ครับเห็นไหมครับ เตาเผา นี่ด้านข้างหลัง ด้านข้างนั่นนี่คือรูระบาย
เมื่อหน่ะป้าแบ่งให้แล้วพี่
รูระบาย เตาเผาเสร็จ
บอลป้าแบบมองไม่ได้เนี่ย
อันนี้เขาเรียก
จะดูดินไหม
กระเบื้
จะดูดินไหมวะดูดินไหม
องดินเผาเนาะ
ระวังเตะของลุงนะ
เห็น ขออนุญาตนะครับลุง นี่ลุงเขาจะเปิดให้ดูดินที่ลุงเอามาปั้นนะครับ อันนี้เขา บ่มดินไว้ใช่ไหมครับลุงนี่บ่มด้วยน้ำ
ครับเอามาหมักไว้
70แล้วใช่ไหมหรือว่าครบร้อยใช่ไหม
นี่คือสำเร็จเข้ามา
อ๋อ อ๋อ ขออนุญาตนะครับคุณลุงลำบากคุณลุงเลย นี่ครับ
ผมโม่มาเรียบร้อย
เป็นดินผงแบบนี้นะครับ
ครับ แล้วก็เอามาผสมทรายอย่างนี้
นี่ครับ เป็นดิน
เอามาผสมทรายละเอียด
อ๋อคุณลุงมาผสมทรายละเอียด
ทรายละเอียดเนี่ย เอามาหมัก
นี่เป็นทราย
ทรายสาบทรายก่อสร้างนั่นแหละทรายละเอียด
อ๋อทรายฉาบ โอเคแล้วลุงก็หมักไว้ในถังนี้ใช่ไหมครับ
ครับหมักไว้หนึ่งคืน
แล้วก็โม่หมักไว้1 คืนนะครับ แล้วจะเป็นดินปั้นรูปอย่างนี้ที่คุณลุงทำไว้ ครับผม นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูคุณลุงขึ้นรูปอีก รูปหนึ่งนะครับเพื่อนๆ นี่ก็ยังเป็นวิถีดั้งเดิมอยู่นะครับคุณลุงแค่มีเครื่องมือมาช่วยก็คือเป็นไฟฟ้ามอเตอร์ขึ้นมาแค่นั้นเองเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เมื่อก่อนเป็นยังไงครับคุณเป็นเท้าปั่นอย่างนี้ครับคุณลุง
เมื่อก่อน เมื่อก่อนเขาโบราณอย่างบ้านม่อนของแก้วนะเขาใช้ตีเอา
เออ
เขาใช้เท้า
ใช้เท้า
เขี่ยเขี่ยแล้วก็ใช้ปั้นขึ้นลูกทีละนิดละนิด
อืมอันนี้มันช้า
แล้วก็เสร็จแล้วมาตีขึ้นลูก
อันนี้คุณลุงทำคนเดียวก็ มีเครื่องทุ่นแรงแค่เป็นมอเตอร์ธรรมดานะครับเพื่อนๆคุณลุงก็ปั้น
นี่ไปเรียนจากราชบุรีช่างราชบุรี
อ๋อคุณลุงเรียนมาจากช่างปั้นที่ราชบุรี ที่เรากำลังถ่ายอยู่เนี่ยเราถ่ายที่ลำปางนะครับ นี่มาที่บ้านของคุณลุงเขาเลย
บ้านย่าเป้า
บ้านย่าเป้านะครับ ย่าเป้าอำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดลำปาง
ตำบลชมพู
ครับ อันนี้ดินที่ปั้นนี่เป็นดินกระเบื้องดินเผานะครับไม่ใช่เซรามิกนะครับนี่คือเป็นดินกระเบื้องดินเผานั่นเอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้เป็นดินเหนียว
เป็นดินเหนียวปั้น แล้วคุณลุงก็จะเอาไปเผาต่ออีกทีหนึ่ง ที่คุณลุงปั้นเสร็จแล้วต้องตากอากาศไว้อย่างนี้
ตากให้มันแห้งให้มันแห้งสนิทก่อนถึงจะเผาได้ ให้มันแห้งไม่มีความชื้น 100%
อ๋อประมาณกี่วัน กี่วันเหรอครับคุณลุง
เอามันไม่มีความชื้นว่ะเอามันแห้งสนิท
อืม
ถ้ามีความชื้นเผาไม่ได้มันแตกหมด
อ๋อครับโอเค
ระเบิดแตกหมด
โอเคนี่ครับคุณลุงกำลังขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็เรียนรู้เป็นวิทยาทานนะครับสิ่งละอันพันละน้อย คุณลุงจะกลิ้งลายด้านข้างให้ดูนะครับนี่ครับ ลวดลายก็จะเกิดด้านข้าง เห็นไหมครับ โอเคขอบคุณมากครับคุณลุง
ครับ
เนี่ยที่คุณลุงทำไว้นะครับ นี่ยังไม่ได้เผานะครับ เนี่ยกำลังปั้นอยู่
ปั้น
ลายด้านข้างนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่คือลายด้านข้างที่คุณลุงกิ้งเมื่อกี้นี้
ลายด้านข้างนี่เป็นของลายของสุโขทัย
นี่ครับ เป็นลายสุโขทัยนะครับ คุณลุงบอก
ไทย
นี่ยังไม่แห้งเพราะช่วงนี้ฝนตกมา 2-3 วันแล้ว วันนี้ฝนไม่ค่อยตกก็เลย <laughs> มาซื้อกระถางนะครับ มาซื้อกระถางกับแฟนเพื่อไปใส่ต้นไม้ นี่ครับ นี่เป็นที่ยังปั้นอยู่ยังไม่ได้เผา ส่วนนี้คือลวดลายที่ คุณลุงเขาปั้นแล้วก็เผาเรียบร้อยจะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับคือหน้าเตาเผา นี่ออเดอร์ที่เผาเสร็จแล้วก็จะแก่งครับเนี่ย นะครับ ก็จะแกะ นี่ลายแต้มสีแดง หน้าร้าน เนี่ยเหรอครับ คือร้านหน้าร้านของคุณป้าเลยอ๋อนี่ครับคือ กระถางประเสริฐนะครับ นี่คือร้านกระถางประเสริฐอยู่ที่ย่าเป้านะครับ
ออเดอร์ของ FC ป้ายังไม่ได้ไปส่ง
นี่
ป้าไม่ไปส่ง บางทีเขาก็มาเอาเองเมื่อวาน ใครก็มาเอาเอง
ราคาก็ไม่แพงครับเพราะเจ๊แนะนำให้มาซื้อกระถางที่นี่นะครับ
โอ้ยนานแล้ว
เป็นแบบทำกัน2คนคือคุณตากับคุณยายคุณป้าและคุณลุงนะครับ ที่ทำก็จะเป็นบ้านของแกเองเลยแกทำไว้
ขนมสอดไส้ส่งให้ยาย
นี่คือปล่องเตาเผาที่ทำที่เห็นเมื่อกี้นะครับปล่องเตาเผา
ก็ทำไป